ครับมาดู ความลับ ของว่าน สังเกตดูนะครับในส่วนของ หัวเนี่ยมันจะคล้าย เหมือนกันมากเลยครับ กับช้างผสมโขงแล้วก็เขาควายใหญ่ ช้างผสมโขงเนี่ย หรือว่าช้างผสมโขงหรือว่าพญาเตียกัวเนี่ยจะเด่นทางด้าน สายเสน่ห์เมตตามหานิยม นะฮะ แต่ถ้าเป็นเขาควายใหญ่เนี่ยจะมาทางด้านสายเหนียวคงกระพันชาตรี โบราณเชื่อกันว่าอย่างนั้น นะ แล้วมาคลายความสงสัยกันนิดนึงครับเพราะว่าถ้าจะดูหัวเนี่ยมันจะแทบจะแยกกันไม่ค่อยออกเลยนะ เขาควายใหญ่ครับ มาดูนะฮะ ก็คือ ต้องสังเกตที่ดอก เขาควายใหญ่จะออกเป็นขาวม่วง รอบนอกจะเป็นสีม่วง นะครับ ข้างในจะเป็นจุดประ นะ คือสีม่วงนะ ดูกันชัดๆ ถ้าเป็นในส่วนของ ช้างผสมโขงหรือพญาติกัวเนี่ย จะออกน้ำตาล เขียว นะแต่ตัวนี้ยังไม่รู้ว่าตัวไหน นะครับเพราะว่า ต้องมาลุ้นอีกนะครับตัวนี้สะสมไว้เยอะพอสมควร อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะฮะแต่ดู ลักษณะแล้วน่าจะเป็นเขาควายใหญ่ สังเกตหัวแล้วนะได้มาก่อนเพื่อนเลย หัวนี้ก็เช่นกันนะฮะ อันนี้โดนแมลงหรือ อะไรมาแทะไปแล้วนะครับ แต่หัวป้อมๆอยู่ใกล้กันกับหัวนี้กับหัวนี้อยู่ใกล้กันครับไปเอามาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ ก็ยังคิดว่าน่าจะเป็นเขาควายใหญ่แต่สุดท้ายวันนี้มาเจอแล้วนะ เขาควายใหญ่จริงๆด้วยเพราะมันอยู่ใกล้กัน นะ สังเกตได้ก็คือนี่คือ เขาควายใหญ่ 100% นะครับเพราะว่าสีม่วงขาวม่วงดอกขาวม่วง นี่คือ การที่จะการันตีได้ ก็ต้องดูที่ดอก นะสรุปแล้วคือสองหัวเนี่ย คือเป็นเขาควายใหญ่ นะ โบราณครูบาอาจารย์ ทุกคนที่เล่นว่านก็จะเชื่อกันว่า จะ คงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นะ สำหรับผู้ที่ชอบสะสมว่านแล้วก็ศึกษาว่านก็จะทราบดี นะครับ และต่อไปนะฮะเราจะมาดู หัวต่อไปที่เลี้ยงไว้นะฮะที่สะสมไว้ นะปกติเขาจะออกดอกเดือน